โอเคสนุกสนานพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านเนี่ยฝากผลงาน แล้วก็เชิญชวนในการดูแลตัวเองที่วุฒิศักดิ์คลินิกนะครับผมอยู่ชั้นนี้เองเดอะมอลล์บางแคนะฮะแล้วก็วันนี้ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมอ่ะเชิญน้องซอนก่อนก็ได้จ้ะ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะทำหน้าที่ไหน หรือว่าจะทำตัวที่ไหนนะคะ ก็สามารถมาที่วุฒิศักดิ์ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะใครที่แบบว่า
ครับ
มีปัญหาเรื่องไขมันล่าสุดนี้นะคะวุฒิศักดิ์เขาก็มีการดูแลเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ใครอยากได้รับคำปรึกษายังไงนะคะ ก็สามารถขึ้นไปได้ชั้นหนึ่งค่ะที่วุฒิศักดิ์คลินิกนะคะ
ครับผม
ผิวหน้าทุกผิวหน้าแก้ปัญหาได้ค่ะ
โอเคอ่ะน้องซอนฝากผลงานหน่อยจ้าดูละคร
ค่ะก็ขอฝากละครนะคะ ตอนนี้กำลัง on air อยู่เรื่องแม่คุณเอ๋ยค่ะทางช่องเจ็ดสีนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องหวานใจในจิตระเบิด เรื่องนี้ก็กำลังถ่ายทำค่ะ ก็อยากจะฝากเหมือนกันนะคะ
โอเคติดตามด้วยนะครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องเบสจ้าเชิญจ้า
ค่ะก็อยากฝากว่าหลายๆคนที่ไปเที่ยวปีใหม่กลับมานะคะอาจจะมีบอกว่าปัญหาเรื่องสิวขึ้นนะคะ หรือบอกว่าผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ อยากให้มาดูแลที่วุฒิศักดิ์นะคะ เราขยายเวลานะคะ จากเดิมเนี่ยหมดเขตไปแล้วนะคะสามสิบเอ็ดธันวาตอนนี้ก็เพิ่มถึงวันที่สามนะคะ
ครับผม
ก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ อยากให้ดูแลตัวเองกันมากๆนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะปรึกษาแพทย์ที่วุฒิศักดิ์ได้ฟรีเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ ก็
มีเปิดตัวมีเปิดตัวครับผมเชิญครับน้องเบสฮะ
ค่ะยังไงก็แล้วก็ฝากผลงานด้วยนะคะ ละครปีนี้ได้ชมแน่นอนค่ะคิวบิกเรืองริษยา
ครับ
แล้วก็มารีเรืองระบำทางช่องสามค่ะ
โอ้มากมายนะอย่าลืมติดตามด้วยนะครับน้องเบสน้องซอนอ่ะรูปหล่อคนสุดท้ายอาจารย์ฝากหน่อยครับ
ครับผมสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายครับในวุฒิศักดิ์คลินิกครับลองเข้าไปเลือกเลือกใช้ดูครับอยู่ชั้นชั้นอะไรนะฮะ
ครับผม ชั้นหนึ่งนี่เอง
ชั้นหนึ่งแต่
ชั้นหนึ่งค่ะ
ตรงนี้
แต่ถ้าเกิดตรงนี้คือชั้นรักเธอ
เนี่ยโอ้ ไม่แปลกใจเลย
เป็นไงเป็นไงฝากฝากละครทางช่องสาวด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับ
ครับผม นี่เป็นพระเอกละครหรือเป็นพระเอกลิเกครับเนี่ยอ้อนขนาดนี้
ครับผมเป็นพระเอกลิเกครับผมลำอยู่แถววัดบางใหญ่ทุย
ครับผม ว้าย
นะฮะ
นะฮะอ่ะ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะฮะผลงานทั้งสามท่านนะครับผมนะอ่ะใครอยากถ่ายรูปเดี๋ยวเชิญนะฮะหน้าที่บริษัทคลินิกของเราชั้นหนึ่งตรงนี้เดินตามเข้าไปได้เลยนะสองฝากที่ท้ายวันนี้โปรโมชั่นลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณมีนะฮะร้านตัดผมที่แหมไปตัดประจำติดใจร้านอาหารที่ชอบกินนะอาหารร้านนี้อร่อยจะมีอีกหนึ่งคลินิกที่ดูแลตัวคุณเองนะครับให้นึกถึงวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยเราไม่ได้อยากสวยอย่าเสี่ยงนะครับผมนะเอาวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันที่หน้าคลินิกของเราพร้อมกับถ่ายรูปน้องกุญแจซอนน้องเบสแล้วก็คุณตุ้ย Kiatkamol นะครับผมวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
โอ้
สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ
สิ่งดีๆแบบนี้แบบว่าเด้งเปย์แล้วก็ดาราใช้กันเยอะนี่เลยปึกปังนี่ไม่ใช่
ปึกปัง
อ่าสำหรับถ้าใครอยากจะหน้าเด้งนะคะต้องบอกเนี่ยผิวคุณเนี่ยก็จะแบบว่าออร่าเหมือนดาราภายในครั้งแรกที่ทำเช่นเดียวกันและที่บอกว่าวิตามินกว่าสิบชนิดเนี่ยจากโรงงานเองของร้านเลย
โอ้โหเกรดพรีเมียมเลยที่วันนี้ดาราทุกท่านเนี่ยใช้พร้อมกันทุกคน
ใช่บอกว่ายาเนี่ยเป็นยาที่ดีที่สุดของบริษัทเราแล้วค่ะ
โอ้โหยังไม่หมดแค่เท่านี้ค่ะดูแล หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมดูแลคอของคุณด้วยนะคะกับ Golden Lift นั่นเอง
ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะคอร์สนี้ทุกคนเลยนะคะการยกกระชับคอนะคะใช้คอนะคะในการช่วยยกกระชับหน้าแล้วก็ลำคอโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะทั้งสามท่านนี้นะคะว่าอายุกันมากแล้วแต่สังเกตได้ว่าหน้าและคอเขานี่ยังกระชับยังตึงอยู่เลยเรียกได้ว่าเด็กเหมือนยี่สิบต้นๆนะคะถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาวันนี้สามารถใช้โปรแกรมนี้นะคะ Golden Lift ที่ของจะลดอายุเป็นเพียงแค่
เลอะมุ้งมุ้งเลอะ แม่ตามดีเลย
เรื่องนี้ละเมอแน่ น้ำเปล่า
สุวรรณ
สุวรรณ
ถ่ายละครนะครับสามารถครับเจอที่หน้าเลยครับ อะไรครับ
ที่เมื่อกี้แม่ค้าเขา
ทำอะไร
ใครอ่ะ
เขาเล็ง
มีด้วยเหรอ อ๋อ
มันต้องมีจังหวัดกันด้วยเหรอ เหมือนอันเมื่อกี้ได้ป่ะ
เมื่อกี้โทรหาพี่ป่ะ กด
โอเค เจอนะครับพรุ่งนี้ตีสี่ ชีวิต ครับ นัดเร็วจังเลย ถ่ายเร็วจุง ไม่ได้กล้ามโตนะเสื้อเล็ก
แหม
สักสองปีอะนะปีกว่าเนี่ยเป็นเฮล
อ๋อ
ไม่ผู้ชายช่วยครับ
คนคนคนแล้วเดี๋ยวบอก ก็ได้ยินเสียงไง อย่าเหยียบตีนเลยนะ คน
นะครับ